อาหารเช้าค่ะทุกคน ผัดกุ้งใส่กวางตุ้งนะคะ อากาศเหมือนจะดีอีกแล้วอีกวันค่ะทุกคน เบิ่งแน่ นี่ดอกไม้นี่ออกดอกแล้ว อันนี้ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ นี่แหละไม่ค่อยมีเวลา น้ำมันรถ โอ้ยตื่นเต้น ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคนค่ะ มอสเตย์
สเตย์ห้องเป็นสอง
พาทุกคนชมการทำงานค่ะทุกคน <laughs> นี่ใส่หมอนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่นะคะทุกคน ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ มีสองเตียงแบบนี้ เมื่อกี้นี่โมกับซอยกันปู วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะทุกคน วันซื้อกับข้าว ครอบครัว Wilaiguyจะซื้อกับข้าวทุกวันศุกร์นะคะ หลายอาทิตย์แล้วที่ Wilaiguyไม่ได้ไปซื้อกับข้าวกับสามี สามีก็จะไปซื้อกับข้าวเอง เพราะว่า Wilaiguyไม่สะดวก Wilaiguyไปทำงาน ช่วงนี้ทำงานเกือบทุกวันเลยค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ไปซื้อกับข้าว นี่ก็คืออาหารที่สามีไปซื้อ เบิ่งในค่ะทุกคนจะดูหนังกับลูกสาวนะคะเพิ่นเอาส้มมาให้แม่กับเครื่องดื่มค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy สะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้แนมเบิ่งอากาศคือสิดีค่ะทุกคน แต่สภาพหน้าเบิ่งนะคะ วิไลโทรมมากเลยค่ะ รู้สึกว่าทำงานมาติดต่อกันมาหลายมื้อ ในที่สุดก็ไม่รอดค่ะทุกคน ไม่รอด เมื่อคืนวิไลเวียนหัวมากเลย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยหยุด รู้สึกว่าเป็นไข้หมดคืน อากาศดีแน่ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะซักผ้าตากผ้า แล้วพยายามจะรีดผ้านำ อย่างน้อยก็อยู่บ้าน ถึงเฮาจะทำงานบ้าน แต่เฮาก็เฮ็ดแหน่นั่งแหน่ เฮ็ดแหน่นั่งแหน่จั่งซี้นะคะ ก็บ่ได้เฮ็ดคืองานอยู่ที่ทำงาน ที่ทำงานวิไลในช่วงนี้หนักมากๆเลยค่ะ แต่วิไลก็ดีอยู่ที่ว่ามีงานเนาะ แล้วก็งานหลาย วิไล อันนี้วิไลบ่ได้มาจ่มนะคะ แต่ว่าร่างกายที่มันบ่ไหว ร่างกายบ่ไหวที่วิไลต้องรับงานอยู่ทุกมื้อ และในที่สุดก็นี่แหละค่ะ ไข้เวียนหัว เมื่อคืนนี่เวียนหัวหนักมาก ก็เลยรู้สึกว่าเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะว่าเฮาต้องหยุดพัก ที่จริงวันพฤหัสนี่ก็เป็นวันหยุดของวิไลนะคะ แต่วิไลก็เลยแบบว่าบ่อยากฝืนตัวเอง ให้ตัวเองไปสู้กับงานที่ว่าหนักๆอีกมื้อ แล้วก็ย้านบ่ไหว ย้านหนักกว่านี้ค่ะ แล้วมันทรมาน มันบ่แม่นแค่ว่าเฮาบ่ไหว แต่มันรู้สึกว่าทรมานมากๆ โดยเฉพาะที่วิไล เวลาวิไลป่วย วิไลจะบ่ค่อยปวดหัวหรือเป็นไข้ที่ออกอาการไข้ปานใดนะคะ คันไข้คันเนื้อคันตัวนี่ มันก็ยังพอสู้ไปได้ แต่กับการที่ว่าวิไลเวียนหัวน่ะ วิไลจะเป็นหนักมาก วิไลก็ไปหาหมอเนาะ หมอก็ตรวจ แต่ก็หมอก็บ่ได้ว่าเป็นหยังเด้ แต่ว่าคราวหน้าเดี๋ยววิไลต้องไปตรวจโดยเฉพาะแล้ว ว่าวิไลเป็นหยังจั่งซี้นะคะ แต่ว่ามีมื้อนั้นเนาะ วิไล ถ้าไผติดตามวิไลก็จะรู้ว่าวิไลไปผ่าตัดมา แล้วก็เข้าโรงพยาบาลมาสองรอบ และทีนี้ก็คุณหมอเพิ่นก็ตรวจหยังวิไลหลายอย่างมากๆ เพิ่นก็ได้ส่งจดหมายมาจากผ่านไป 4 เดือนแล้ว 4 เดือน มกรา กุมภา มีนา เมษาเนาะ 4 เดือน นี่ก็เข้าเดือนใหม่แล้ว แต่ว่าถึงว่าเดือนที่แล้ว โรงพยาบาลก็ส่งจดหมายมาว่าเลือดที่ตรวจหรือว่าอิหยังนี่แหละ เพิ่นตรวจวิไลตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็บ่ได้เป็นมะเร็งเป็นหยังจั่งซี้นะคะ ก็โชคดีไป แต่ว่าร่างกายวิไลก็คือสิมีอิหยังที่เป็นความดันหรือว่าเป็นหยังจักอย่างที่ว่าวิไลเป็น เพราะเวลาที่วิไลป่วยเทื่อใด วิไลก็จะมีอาการที่ว่าเวียนหัวหนักมาก แต่ดีที่ว่าหลังๆมา วิไลก็หยุดดื่มนะคะ หยุดดื่ม แต่ว่าถึงว่า <laughs> อยากดื่มบ่ บางคนจะบอกว่าหยุดไปเลยหยังประมาณนี้เนาะ บางเทื่อเฮาก็มีการสังสรรค์กับหมู่แหน่ก็จิบๆหน่อยๆ แต่ว่าวิไลหยุดดื่มมาระยะหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตั้งแต่ปีใหม่เนาะ แต่ปีใหม่มาก็ 4 เดือนที่บ่ได้ ปกติแล้ววิไลก็บ่ค่อยได้ดื่มนะคะ โดนๆเทื่อสิดื่มเทื่อ ตั้งแต่บ่มีหมู่ดื่ม แต่ว่า ตั้งแต่เฮ็ดงาน ว่าง่ายซะ ตั้งแต่ Wilaiguy เฮ็ดงาน Wilaiguy ก็บ่ค่อยได้ดื่ม ก็บ่ดื่มเลย ตั้งแต่หลังจากนั้นก็คือโดนๆเทื่อจะเทื่อนึงในเทศกาล แต่ว่าหลังจากบ่มีเทศกาล Wilaiguy ก็บ่ได้ดื่มเลย เพราะว่า Wilaiguy ต้องไปทำงาน แล้วร่างกายบ่ไหว เมื่อยอยู่แล้ว แก้วหนึ่งก็บ่ไหวนะคะ แต่กี้นะ สมัยแต่กี้เฮาวัยรุ่น โอเค เฮาก็ยังรับได้ดื่มได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าร่างกายมันรับบ่ไหวแล้ว อายุก็หลายขึ้นแล้ว สิมาดื่มมาหยังแล้วแต่คนเนาะ บางคนเขาแข็งแรง เขาก็ดื่มได้ เฮ็ดงานได้ นู่นนี่นั่น แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ แต่สำหรับ Wilaiguy ร่างกายก็บ่ไหว จั่งซี้ก็เลยพักไปเลย พอพักขึ้นร่างกายก็ดีขึ้น จากที่เคยเวียนหัวหนักๆ มันก็มีอาการดีขึ้นค่ะ บ่ค่อยเป็น แล้วก็มาช่วงหลังๆมาที่ว่า Wilaiguy เหนื่อยมากๆ Wilaiguy ก็ช่วงหลังที่ Wilaiguy ทำงานหนักมากๆ มันมีอาการที่เวียนหัวอยู่ประมาณสองเทื่อกลางคืน แต่ว่าก็บ่ได้หนักส่ำเมื่อคืน แล้วก็ Wilaiguy มีความรู้สึกว่าตอนที่ Wilaiguy เข้าห้องน้ำนะ มันจะแบบคล้ายๆคือดันขึ้นจั่งซี้นะคะ ดันขึ้นแล้วก็คือคนจะเป็นลมประมาณนั้นเลย แต่ว่าก็เป็นอยู่สองเทื่อก็บ่ถึงกับรุนแรง และแต่เมื่อคืนนี้นอนอยู่ก็ โอ้โห เวียนหัวแฮง เวียนหัวลุกบ่ได้ ว่าจะลุกมากินยาก็บ่มีแรงสิลุกมากินยาค่ะทุกคน ก็เลยนอนพัก จักหลับตอนใดบ่รู้เลย พอมาตอนเช้าก็เลยว่าบ่ไปแล้ว ก็เลยส่งข้อความไปหาผู้จัดการ บอกผู้จัดการว่าป่วย แล้วก็โทรไปบอกหมู่ว่าให้หมู่ฝากบอกแหน่เด้อ หมู่ก็เลยบอกว่าบอกผู้จัดการนำ บ่แม่นว่าพี่บอกผู้เดียว เพิ่นว่าซี้ ก็เลยโอเค ก็เลยส่งข้อความไปบอกเพิ่น ว่าใส่หมู่ไปบอกนำ บอกถึงว่ามีคนทำงานบ่ เฮาก็ต้องเบิ่งเจ้าของก่อนเนาะค่ะ เฮาห่วงที่ทำงานเขานำ เฮาอยากได้เงินนำ จนเฮากลายเป็นว่าเฮาทรุดแบบนี้นะคะ จนทรุด และ Wilaiguy ก็เฮ็ดงานมาตลอดในระยะที่ว่าช่วงคนบ่มีเนาะ Wilaiguy ก็คิดว่าเป็นช่วงที่กอบโกย เวลาบางเทื่อที่ว่าคนเข้า Wilaiguy ก็จะงานลดจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็เลยพยายามที่จะเอางานมาให้ได้มากที่สุดในช่วงที่ Wilaiguy ยังพอเฮ็ดได้ แล้วก็ยังพอมีงานจั่งซี้นะคะ แต่ว่าที่ใดๆ ร่างกายที่มันบ่ไหว ถ้าคนมาสมัครก็บ่มีไผมาสมัคร เพื่อนที่ทำงานแต่ละคนก็มันก็มีสองคนที่ว่ามาเฮ็ดกับ Wilaiguy ในทำความสะอาดนะคะ บางคนเขาอยากหยุดมื้อใดเขาก็หยุด บางคนเขาอยากมาตอนใดเขาก็มา แล้วก็อยากกลับตอนใดเขาก็กลับ มันก็มีความรู้สึกว่าที่เขาเฮ็ดได้เพราะ Wilaiguy เฮ็ดอยู่ตลอด Wilaiguy อยู่ในนั้น Wilaiguy บ่ได้เลือกมื้อ Wilaguy บ่ได้เลือกที่ว่า Wilaguy จะหยุด Wilaguy บ่ได้เลือกว่า Wilaguy จะกลับตอนไหนจั่งซี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นเขาก็เลือกได้ แล้วทีนี้ Wilaiguy คิดว่ามื้อนี้ก็ Wilaguy ป่วย Wilaguy ป่วยเขาก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าเขาเห็น Wilaguy เฮ็ดงานมาหลาย เฮ็ดงานหนักมาหลายมื้อ เขาก็คือสิเข้าใจ คือสิรู้ เมื่อวานในช่วงระยะที่ว่าอาทิตย์ที่แล้ว โอ้ หนักมากๆ แล้วคนงานเนาะ ปกตินี่หลายคนมาก แต่นี่หลังจากที่ว่าเพื่อนร่วมงานออกไปเนาะ บางเทื่อคนทำงานหลายคนที่เข้ามาทำงานในนี่ คนต่างชาติ เพิ่นจะเฮ็ดงานแบบว่าอยากพักอยากหยังกันนี่แหละค่ะ คืออย่างหนึ่ง แต่บางเทื่อก็พักมากเกินไป คุยมากเกินไป มันก็เฮ็ดให้เสียงานเสียการเนาะ มันก็บ่แม่นโรงแรมเฮา แต่เฮาก็ต้องคิดว่า เอาใจเขาใจเราน่ะ ให้มันสมเหตุสมผลในการที่ว่าทำงาน บ่แม่นงานหลายแต่งานน้อย คนหลายแต่งานน้อยจั่งซี้นะคะ มันก็บ่แม่น แล้วค่าแรงน่ะ เขาก็จ่ายเป็นชั่วโมง บ่แม่นเขาจ่ายเป็นเดือน พอเฮาจะแบบว่าเฮ็ดไปโลด เป็นเฮ็ดหมดมื้อนู่นนี่นะ มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ แบบนั้น อันนี้คือเขาจ่ายเป็นมื้อ เฮาก็ต้องให้สมเหตุสมผลกับเขาแน่ เพื่อที่ว่ามันจั่งบ่แบบว่า เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ เฮาก็ยังอยากได้เงิน เขาก็บ่อยากจ่ายหลาย ก็ประมาณนั้น เฮาก็เห็นใจเขาแน่ เพราะว่าเขาก็ต้องจ่ายหยังหลายอย่างจั่งซี้นะคะ โอ้ย <laughs> Wilaguyก็ไปเห็นใจเขาแบบว่า แต่ว่าคันว่าสมมุติว่าพักมากเกินไปมันก็บ่แม่น ถ้าว่าเฮาพักกินนงกินน้ำหยังแหน่ มันก็ยังพอได้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ มาอัปเดตอาการของเจ้าของว่าหายไปหลายวันไปไหนมาเนาะค่ะ เบิ่งสภาพหน้านะคะ นั่นแหละค่ะ อยู่บ้าน Wilaguyก็ซักผ้าตากผ้าเรื่อยไป แล้วก็จะวนไป แล้วก็จะรีดผ้านำแหน่จักหน่อย ก็บ่รีดหลายดอกค่ะ จะรีดน้อยๆ พออย่าให้เสื้อผ้าหลายมากเกินไป แล้วก็จะเฮ็ดกับคงกับข้าวกินแหน่ พักผ่อนแหน่ พอไปทำงานก็บ่ได้มีเวลาสิกิน ก็เลยมื้อนี้หยุด หยุดเลยดีกว่า ก็เลยว่าสิได้ทำอาหารกินแหน่จั่งซี้ สำหรับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย